สำหรับคำถาม ในวันนี้ คอมเมนต์ในวันนี้ก็มีผู้ถามมาบอกผมเจริญสติเพ่งกสิณ เป็นพวกสมถะนะ จนหลับไปพอตื่นรู้สึกเหมือนกายในมันหลุดออกมา แต่กายเนื้อนอนอยู่ในขณะนั้นผมมีสติอยู่แต่เหมือนไม่ใช่เลยครับ และมีเครื่องรางเครื่องประดับในตัว สามารถถอดออกมาจับได้ชัดเจนหลายนาที ก่อนที่ผมตัวผมออกตัวผมเองจะกำหนดสติให้ตัวเองเข้าร่างเดิมสิ่งนี้เกิดจากอะไร ขอกราบนมัสการครับอาจารย์ ไอ้การเราเจริญสติสติเนี่ยแปลว่าระลึกได้สติทำให้เกิดนะถ้าเราเจริญทีๆเนืองๆในกรรมฐานกองใดกองหนึ่งมันก็ทำให้เกิดการตั้งมั่น อย่างเราภาวนาพุทโธพุทโธหรือถ้าทำกสิณก็ตามเอาสติสติระลึกได้อยู่กับกสิณเนี่ยระลึกได้พออะไรจะจะคิดจะนึกจะไปทางอื่นปุ๊บเราก็เอากสิณนั่นแหละเป็นหลัก ระลึกนึกถึงกสิณหนึ่งครั้งมันคิดไปเรื่องเรื่องอื่นระลึกระลึกอีกครั้งไปคิดเรื่องอื่นระลึกต่อเนื่องมันก็ยังคิดเรื่องอื่นจนกระทั่ง การระลึกถึงกสิณเนี่ยยืนยันในหลักกสิณเนี่ยจนกระทั่งต่อเนื่องเขาเรียกว่ามีสติระลึก จนทำให้ชัดเจนนะต่อเนื่องขึ้นมาได้ มันก็เกิดความตั้งมั่นก็คือสมาธินั่นเอง แต่ถ้าสมาธิที่เรายึดมากเกินไปเนี่ยมันจะเกิดความเครียด แต่ใหม่ๆอาจจะยึดมากแล้วค่อยๆผ่อนออกมาแล้วก็จะเจริญสติประกบประคองประคองรักษาอันนั้นกสิณนั้นไว้หรือคำภาวนาไว้จนกระทั่ง มันผ่อนจากนอกเข้าสู่ในได้ อันนี้ก็บอกผมเจริญสติเพ่งกสิณแล้วกันเราเอากสิณเป็นอารมณ์ ในการเป็นการระลึกถึงนึกถึงกสิณ จนหลับไป พอตื่นรู้สึกก็เหมือนกายในมันหลุดนี่แสดงว่าเราเจริญสติได้ต่อเนื่องดี คนเราลักษณะก็คือ ถ้าเราเจริญสติปัฏฐานสี่แล้วมีสัมปชัญญะในการหลับในการตื่นในการพูดกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายจะละปัสสาวะก้มเงยเหลียวซ้ายแลขวาเนี่ยหลักการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย ฐานกายเวทนาจิตธรรมให้มันได้ตลอดเวลาต่อเนื่องกันจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานแม้การสำเร็จพระอรหันต์แล้วก็ยังต้องเจริญไปเรื่อยๆ ก็เรียกปฏิบัติไปเรื่อยๆ เพราะนั้นในเรื่องการเจริญเนี่ยเราแต่เอากสิณเป็นอารมณ์ เอากสิณเป็นอารมณ์เนี่ยเพราะฉะนั้นพอมันได้อารมณ์เราทรงอารมณ์ได้ดีเนี่ยมันคนเรา ในระหว่างตื่นเราก็เจริญกสิณ คนเราก็ต้องมีการตื่นแล้วก็มีการหลับได้มีการพักผ่อน แต่สติที่มันเจริญดีๆอยู่กับดวงกสิณเนี่ยอยู่ที่ไอการบริกรรมโดยใช้ภาพนิมิตกสิณเนี่ยนะ มันต่อเนื่องเพราะฉะนั้นร่างกายมันจะ จาก จากตื่นจะเป็นหลับ จากตื่นจะเป็นหลับเนี่ยสติมันทันไงมันตกภวังค์ บางคนสติได้ดีเนี่ยก็จะเห็นมันเหมือนกับตกจากที่สูงเว้วลงมาเลยหรือก็หรือขาดความรู้สึกจากกายนอกเนี่ยเข้าไปสู่กายในเนี่ยมันจะเห็นการปล่อยวางแล้วก็รวมเข้าไป ถ้าสติไม่ดีมันก็หลับไปเลยแต่สติดีๆนี่มันก็คล้ายๆว่า ผ่านจากหยาบไปสู่ละเอียดปุ๊บเนี่ยก็เรียกว่าเกิดดับหลับตื่นเนี่ยในจุดเดียวกันเนี่ย มันผ่านจุดนั้น มันก็เลยต้องไปเห็นมันวางส่วนนอกเข้าไปถึงส่วนในไปถึงกายนอกเข้าไปถึงกายใน ก็ถึงได้มีเหมือนเหมือนมีอาการกายในมันหลุดออกมา แต่เนื่องจากพื้นฐานเราไม่แข็งแรงเราไม่ได้ทรงไว้ในตัวเพราะฉะนั้นมันจะมีอาการหลุดออกมา อาการหลุดออกมานี่เป็นเรื่องของการที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นปิติ จะอ่อนเบาอะไรแต่มีอะไรหรือจะแข็ง จะพลุ่งพล่านขนาดไหนในแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่อย่างข้าพเจ้าดูลมหายใจดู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 แล้วก็นอนก็ดูดูดูจนกระทั่งมันก่อนมันจะหลับเนี่ยปุ๊บเหมือนกับเหมือนกับกายนี่จะหลุดลอยออกมาแยกเท้า ลอยขึ้นไปหัวปักลงดินเงี้ยหรือพลิกออกมาหรือเอื้อมมือไปปิดสวิตช์เนี่ยมือหลุดออกมาเงี้ย หรือกลิ้งตกลงจากกายนอก นะกลิ้งตกมาจากเตียงแล้วมันเบาเหมือนกับมนุษย์อวกาศ นะที่ว่าเหมือนกับมันไม่ค่อยมีน้ำหนัก เพราะนั้นกายในมันหลุดออกมาแล้วแต่กายเนื้อนอนอยู่นะเพราะนั้นเพราะนั้นเราทรงอารมณ์ได้ดีเจริญสติได้ดีอยู่กับกสิณกสิณเนี่ยทำให้ถึงระดับฌานสี่ได้นะ พอหลุดออกมาเนี่ยปุ๊บมันก็จะไม่เห็นมีสติเหมือนกับมีสติ เหมือนก็ไม่ไม่ใช่เลยครับ และมีเครื่องรางเครื่องประดับ ในตัว สามารถถอดออกมาจับได้ชัดเจนอันนี้เป็นคำอธิบายของผู้อธิบายให้ฟัง ในขณะที่อยู่ในทรงอารมณ์นั้น สมมติว่าเราถ้ามีสติเต็มที่เนี่ยเราเข้าไปอยู่ในตัวนั้นก็จะมีลักษณะอย่างนี้แต่ถ้า แล้วก็สติที่มันเข้าไปอยู่กับภายในแล้วเนี่ยนะกายในเนี่ยส่วนภายในที่จะละเอียดเนี่ย แต่เป็นวิชาธรรมกายก็อาจจะเข้าถึงกายทิพย์จากกายมนุษย์ละเอียดมนุษย์หยาบมนุษย์ละเอียดแล้วก็กายทิพย์หยาบทิพย์ละเอียดตามลำดับเนี่ย ก็จะมีอาการลักษณะ คราวนี้ ตรงนี้ที่มันหลุดออกมานี่เพราะว่าเราฐานยังไม่มั่นคง ถ้าเป็นหลักพุทธศาสนาในเรื่องสติปัฏฐานสี่และฐานยังไม่มั่นคง แต่เป็นธรรมดาแล้วของการที่จะหลุดออกมานี่ก็เป็นส่วนของผู้ปฏิบัติใหม่ๆข้าพเจ้าก็เคยหลุดออกไปเหมือนกันแล้วก็นี้ก็เลยถามครูบาอาจารย์ ท่านก็บอกว่าให้เอาจิตไว้ข้างในน้อมเข้ามาไว้ข้างในอย่าให้ออกไปข้างนอก ลักษณะนั้นนี่หมายถึงนะสายสมถะนะสมัยก่อนอยู่วัด วรณีธรรมกายารามหรือศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมหรือวัดธรรมกายในยุคปัจจุบันเนี่ย หลวงพ่อธรรมชโยท่านก็ คล้ายๆแนะนำอย่าให้ออกนอกให้มาไว้ภายในตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกาย คราวนี้ก็ให้มันอยู่ภายในในตัวแล้วกันสติปัฏฐานสี่อยู่ส่วนไหนก็ได้ ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกแล้วจนกระทั่งตั้งเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำแต่ไปผมลงไปมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้ให้มันอยู่ภายใน กายนครเนี่ย คราวนี้เนี่ยถ้าสติของเราคล้ายๆเราเอมันตามเราฝึกมือเนี่ยตั้งแต่กายหยาบตั้งแต่กสิณ ระลึกถึงกสิณจนกระทั่งหลับไปเนี่ยสติมันก็เกาะผ่อนวางจากส่วนหยาบเข้าไปสู่ส่วนละเอียดปุ๊บเนี่ย มันไปเพลินอยู่ในนั้นมันก็ได้ทรงอารมณ์ได้ก็เกิดอาการเรียกว่าเข้าไปรู้ชัดอยู่ภายในแล้วก็มองดูกายนอกได้ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราทำให้พวกนี้จนชินแล้วแต่คราวนี้เคยตั้งแต่มีอาจจะมีวาสนาในอดีตชาติเนี่ยพอมาชาติปัจจุบันเนี่ยเรามาทำถึงจุดเนี้ย บางทีสติของเราอาจจะบกพร่องบ้าง พอทำมาถึงจุดนี้แล้วมันมีความรู้สึกคล้ายๆว่าสติสติของเราถ้ายังไม่ดีนะสมมุติว่า ห้าสิบขึ้นละ จากร้อยเปอร์เซ็นต์ลดลงมาเหลือห้าหกสิบ นะ มันก็จะเหมือนกับคลับคล้ายคลับคลาคล้ายๆเหมือนกับมีสติ แต่ถ้าลงห้าสิบแล้วเนี่ยบางทีหรือสี่สิบเนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสติ ไอ้สิ่งที่เราเคยถอดได้ทำได้แล้วอาจจะทำได้พอเราปฏิบัติธรรมมาถึงจุดนี้แล้วมันจะเขาเรียกว่าเป็นสัญญาเจตสิก เป็นส่วนของสัญญาคืออดีตเราเคยทำมาแล้วบันทึกไว้พอเราทำมาถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้น ถ้าสติของเราดีเราก็ทำได้แค่คล่องชำนาญแล้วก็เห็นความเต็มอยู่ภายใน แต่ถ้าเหมือนแล้วก็เหมือนกับเราจะแยกหรือจะถอดกายออกมาหรือว่าถ้าสมมติสติของเรา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอเราทำมาถึงจุดนี้มันจะเหมือนกับเป็นสัญญาเจตสิกคือความฝันนั่นเอง ดูเหมือนคล้ายๆเป็นของจริงแต่ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยอย่างที่ผู้อธิบายฟังในขณะนั้นผมมีสติอยู่แต่เหมือนไม่ใช่ เลยครับ เพราะนั้นการเรื่องการเห็นก็เป็นเรื่องของตัวเองได้รู้เองเห็นเอง ก่อนที่ผมจะกำหนดสติให้เข้าตัวร่างเดิม อันนี้ถ้ามีมีสติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยน้องก็ไปอยู่ภายในนะจากภายนอกดับหลับแล้วก็ไปเข้าไปสู่ภายในไปตื่นภายในเนี่ยแม้สมบูรณ์ออกมาคุยได้เต็มที่มาพูดได้เต็มที่ นะมั่นใจเต็มที่แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบางทีเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นสัญญาเจตสิกที่เราเจริญมาถึงจุดนี้แล้วเราฝันไป แต่ฝันแบบคล้ายๆมีสติ แต่ก็กึ่งๆยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า แต่ในฝันน่ะเหมือนความจริงแต่ตื่นขึ้นมาแล้วโอ้มันเป็นเรื่องความฝันมันไม่ใช่จริงอะไรอย่างเงี้ย นะอันนี้เป็นเรื่องของการที่เราเจริญสติอยู่กับดวงกสิณอยู่กับกสิณนั้นจนกระทั่งได้อารมณ์ ทรงอารมณ์ได้ พอร่างกายนอกมันหลับมันดับ นะมันก็ไปตื่นอยู่ภายใน ไปเกิดอยู่ภายใน นี่เราฝึกจุดนี้จนชำนาญนะเวลาเราจะตายนะเราก็ดูอย่างเงี้ย มันก็มีเป็นที่เกาะที่พึ่งมันมีมาตรฐานกับจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ถ้าเราไม่ไปสร้างกรรมหนักเป็นอนันตริยกรรมอย่างพระเทวทัตเนี่ยพระเทวทัตนี่ก็คงจะได้ฌานนะนะ ห่อเหินเดินอากาศแปลงกายได้อะไรมีอิทธิฤทธิ์อะไร แต่ในที่สุดแล้วก็ถูกธรณีสูบเพราะว่าทำให้พระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต เพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ ถ้าเราสร้างกรรมที่เป็นอนันตริยกรรมแล้วมันหนักกว่า ถ้าเราปฏิบัติไปนิพพานเนี่ยจะดีกว่าเจริญสติสัมปชัญญะสองตัวกันนะทำลายความยึดมั่นถือมั่นตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน แต่เจริญแค่สมถะก็เป็นอย่างที่ว่าเนี่ยมันก็จะหยาบไปสู่ละเอียดไปเรื่อยเหมือนกับเราศึกษาวิชาทางโลกอ่ะ เขียนกอไก่ขอไข่จนกระทั่งอ่านได้เก่งแล้วก็จะต้องเขียนแล้วก็เรียนซับซ้อนเข้าไปอีก